สวัสดีค่ะ มาพบกับครูเก๋ไก่ที่ Fitbok นะคะ วันนี้จะมาแนะนำการเล่นอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์นี้เลย อุปกรณ์นี้ก็เล่นได้ทั้งหมด 2 ท่านะคะ ท่าแรกก็จะเป็น Lat Pulldown แล้วก็ Long Pull นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นท่าแรกกันเลยค่ะ Set up ท่านะคะ ก็ใช้มือ จับบาร์นะคะ จากนั้น นั่งลงไป หน้าขาหรือว่า เข่าเราจะอยู่ตรงใต้เบาะนะคะ จากนั้นค่อยๆดึงบาร์ลงมา แล้วก็ค่อยๆปล่อย ตอนดึงให้หายใจออก ผ่อนแรงหายใจเข้า ดึงลงตรงๆค่ะ ดึงลงหายใจออกผ่อนแรงหายใจเข้า บาร์จะอยู่ที่ หน้าอกส่วนบนหรือว่าใต้ไหปลาร้าของเราค่ะจากนั้นเกร็งหน้าท้องยืดหน้าอกรับ ดึงหายใจออกผ่อนแรงหายใจเข้า ท่านี้นะคะ มัดกล้ามเนื้อที่ได้นะคะ ก็จะเป็นปีกหรือว่า rectus dorsi นะคะ เราจะเล่นน้ำหนัก เท่าที่เพื่อนๆไหวกันได้เลยค่ะจำนวนครั้ง 15 ครั้ง 3-4 เซตค่ะ ต่อไปเรามาเล่น long pull long pull ท่านี้ชื่อว่าท่า Seated Row นะคะ เรามาเริ่ม set up ท่ากันได้เลย หยิบ ขึ้นมาค่ะ จากนั้น set up ท่าคือวางเท้าไว้บนแผ่นสีดำตรงนี้นะคะ เต็มเท้า set up ท่าคือว่าเราจะนั่งตัวตรงแล้วก็จับสุดแขนนะคะ เราจะไม่งอแขนแบบนี้ set up ท่าคือสุดแขน ยืดตัวตรง ดึงข้อศอกผ่านลำตัวแล้วก็บีบสะบักค่ะ แล้วปล่อย ดึงหายใจออก ผ่อนแรงหายใจเข้าค่ะ ยืดหน้าอกรับ ยืดตัวตรง เกร็งหน้าท้อง ดึงหายใจออก ผ่อนแรงหายใจเข้า กดไหล่ลงนะคะ เราไม่ห่อไหล่ แล้วก็เก็บที่เดิม ท่านี้นะคะ มัดกล้ามเนื้อที่ได้ก็จะเป็นหลังส่วนบนค่ะ เพื่อนๆก็จะสามารถปรับน้ำหนักได้ตามที่เพื่อนๆไหวได้เลยนะคะ ท่านี้เราจะเล่น 15 2 3 หรือว่า 4 เซตก็ได้ค่ะ เอาเท่าที่เพื่อนๆไหวได้เลย เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาเล่นที่ฟิตเนส Fitbok ของเราได้นะคะ อยู่เยื้องวัดเมืองใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ